ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สี่มิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพระเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าข้าพระเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ยี่สิบหกข้อที่สามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ใจแน่วแน่นั้นพระองค์ทรงรักษาไว้ในสันติภาพอันสมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้นะครับก็กล่าวไว้ว่าจงเปิดรับทุกความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตเพราะนี่คือโอกาสอันดีที่เจ้าจะได้เรียนรู้ที่จะวางใจในเรามากขึ้น ลูกเอ๋ยเราอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ และพระวิญญาณของเราก็สถิตอยู่ในเจ้า ดังนั้นจึงไม่มีสิ่งใดเลยที่จะหนักหนาสาหัส เกินกว่าที่เจ้าจะรับมือได้ อย่าเปรียบเทียบความยากลำบากกับกำลังของเจ้า เพราะการทำเช่นนี้จะทำให้เกิดความกังวลและความสับสนลูกเอ๋ยหากปราศจากการช่วยเหลือจากเราแล้วเจ้าจะไม่สามารถข้ามผ่านอุปสรรคใดๆไปได้เลย จงจับมือของเราไว้ให้แน่นและอยู่ใกล้เราไว้เถิดจงให้ความคิดและคำพูดที่ออกมาจากปากเจ้า เต็มไปด้วยความไว้วางใจในเรา และการขอบพระคุณ ไม่ว่าปัญหาของวันนี้จะหนักหนาสักเพียงใด เราจะพิทักษ์เจ้าไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์ เมื่อเจ้าเดินไปอย่างใกล้ชิดด้วยกันกับเราอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับสวัสดีครับ